สวัสดีครับ ผมนายภาคภูมิแซ่โลจากแผนกการโรงแรม ปวชหนึ่ง วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอย่างวัดหนองบัวนะครับ อย่างวัด แนะแนะนำสถานที่อย่างวัดหนองบัวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ วัดหนองบัวตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปีพุทธปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีเจ้าอาวาสคือ พระกุศลจุกุจิกุโล เป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน และ ได้มีโรงเรียนพระปิพระปิยติธรรมะ แผนกธรรม เปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สำหรับการเดินทางนั้น ระยะทางจากกรุงเทพไปวัดหนองบัว เดินทาง สี่ ชั่วโมง เป็นระยะทาง สองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร แต่ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่า คุณ เริ่มออกเดินทางจากที่ที่ที่คุณจากมาหรือไม่ วัดหนองบัวนะครับ ก็เต็มไปด้วย ก็เต็มไปด้วยศาลาขนาดย่อมมากมาย ที่เพื่อนๆได้เห็น ที่เพื่อนๆได้เห็นกันทั่วทั่วบริเวณวัดเลยนะครับ และและบรรยากาศโดยรอบของวัดนั้นก็เต็ม ก็เรียกได้ว่าแทบ เงียบสงัดเป็นที่สุดเลยนะครับเหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับแก่การมานั่งสมาธิและถือศีลเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ชมข้อมูลของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมนั้นจะพาทัวร์บรรยากาศโดยรอบของวัดให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับ ที่นี่ หอวัด ตรงนี้ที่ผมยืนป้ายชื่อวัดนะคะทุกคน นี่ละเอียดเลย สีสีเหลืองเลยเมื่อก่อนคือเม็ดมันไม่ได้มีสี แต่นี่คือเขาเอาสีมาทา เมื่อก่อนเลยคือเขาเอาสีมาทาเลย สีสว่างเลยเด่นชัดเลยว่านี่คือวัดหนองบัวนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก ศาลาซึ่งมีพระพุทธรูปด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่าเข้าไปสักการะได้เปล่า แต่ คือมันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ ถ้าแบบแบบว่าเพื่อนๆแบบว่าอยากอยากเข้าไปสักการะบูชาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องน้ำของห้องน้ำของวัดนะครับ แล้วก็ห้องพัก ไม่มีอะไรเนาะ นี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะมีอะไรบอก ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ หอประชุมของวัดนะคะหอประชุมของวัดหนองบัวนะครับ แล้วก็ตรงที่แปะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ป้าย เป็นจะเป็นป้ายป้ายป้ายรูปนะครับ จะเป็นป้ายรูปที่ ที่ลงชื่อของของพระสงฆ์แต่ละรูปไว้นะคะ และทุกคน มีเรื่องจะมาบอก มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้นด้วย ตามผมมาเลยครับ และระหว่างที่เราเดินทางมาเนี่ย จะมีศิลารูปร่างแบบนี้นะครับ ติดเต็มเต็มบริเวณรอบหอนี้หรือไม่ก็รอบวัดเนาะผมไม่แน่ใจเนาะ นี่มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถสักการะบูชาได้เหมือนกันนะคะ สาม นี่เห็นไหม เราสามารถมาไหว้ขอสักมาไหว้รับได้เลยเนาะ